สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาร์ ซี อีสานนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาดู เจ้ารถขุด KOBELCO นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark สี่ ครับ ตอนนี้ กำลังตักดินใส่หกล้อดัมเดก้า แม่ พอ เปิดคลิปมารู้สึกว่า เริ่มมีเม็ดฝนลงมาครับตอนนี้ ด้านข้างก็มีเจ้า Mark ไฟว์ นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ทำงานอยู่ใกล้ๆกัน ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ดูท่าทีแล้วฝนน่าจะลง ก็ยังอยู่ที่งานใหญ่นะครับ งาน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำ ด้านหลังเห็นส้มๆนะครับ อ่า เป็น ฮิตาชินะครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย รุ่นสามนะครับ แล้วก็ โกเบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X นะครับ มี Super X แล้วก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ อีกคันหนึ่ง จัดเต็มกล่องครับ งานนี้ ก็มีทั้ง ทีมงานหกล้อนะครับ แล้วก็สิบล้อ ทีมงานสิบล้อก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ในการ ใส่ดินเอาไปเท ก็จะใส่ได้ค่อนข้างเยอะกว่า ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดมาเรื่อยๆครับ แต่คิดว่าน่าจะ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ดูแดดตอนนี้ก็ยังออกอยู่ อ่ะ ออกตัวไปแล้วครับ เดก้า จากโอสงวนศักดิ์ คิวของ Mitsubishi Fuso ก็อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวครับตอนนี้ ก็ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ อาจจะไม่ได้ บรรยายอะไรมาก ดูบรรยากาศการทำงานนะครับ รอบๆ ด้านหลังก็มีรถไถนะครับ คอย อ่า คอยปาดทางนะครับ ให้หกล้อวิ่ง Mark ทรี นี่ก็ถือว่า เป็น เป็นที่นิยมนะครับ ใน ในเมืองไทย โดยเฉพาะตลาด รถมือสองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับ ความนิยมนะครับ ในการ เล่นหรือว่าในการเล่นรถนะครับ เล่นรถขุด ก็มุมนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า รถดัมนะครับ จอดบัง แต่ถ้าไปถ่ายอีกมุมหนึ่งก็ย้อนแสงนะครับ แสงจ้ามากตอนนี้ ฝนลงมาเรื่อยๆ ก็แรงมากครับตอนนี้ที่บุรีรัมย์ เดือนนี้เดือน มิถุนายนนะครับ ปลายเดือนมิถุนายน ฝนแทบไม่ตกนะครับ ฝนทิ้งช่วงนานมาก อ่างเก็บน้ำก็นี่ครับ แห้งอย่างที่เห็นนี่ครับ ไม่มีน้ำเลย ที่อื่นไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้ย ใส่เยอะมากครับ อืม เต็มกล่อง ใส่เลยจงอางรถเลยครับตอนนี้ อ่ะ ออกตัวไปแล้ว มิตซูบิชิฟูโซ อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube อาร์ ซี อีสานนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ